ครับสวัสดีครับผมคามชิตสว่างจันทร์รองประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับได้ประกาศรับสมัครบุคคลที่จะเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีนะครับก็ได้มีบุคคลนะครับให้ความสนใจในการสอบครั้งนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้มีคำถามนะครับ ถามมายังสภานักศึกษาเป็นจำนวนมากเช่นกันครับดังนั้นเนี่ยทางสภานักศึกษานะครับจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอ Q&A ครั้งนี้นะครับเพื่อตอบคำถามข้อข้องใจข้อสงสัยให้กับผู้ที่จะมาทำการสอบในครั้งนี้ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเข้าสู่คำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกก็คือการสอบครั้งนี้นะครับมีการสอบแบบใดบ้าง นะครับ ในคำถามนี้นะครับเราต้องแบ่งกลุ่มผู้สอบนะครับออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้สอบที่สอบในกลุ่มวิชาเกี่ยวกับหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะครับก็คือหลักสูตรคบนะครับจะมีการสอบด้วยกัน4อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือสอบวัดแววความเป็นครูอย่างที่2นะครับ สอบพื้นฐานวิชานะครับก็คือ5วิชาหลักนะครับลำดับที่3นะครับจะสอบ สัมภาษณ์นะครับลำดับที่4จะสอบในส่วนของวิชาเอก แล้วก็ คนที่สมัครสอบในกลุ่มถัดไปนะครับก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ ก็คือหลักสูตรอื่นๆนอกจากคบจะสอบแค่สอบสัมภาษณ์แล้วก็สอบในส่วนของวิชาเอกของตนเองครับถ้าผมมาถึงคำถามที่2นะครับน้องๆถามกันมาว่าข้อสอบของเราเนี่ยมีความยากระดับไหนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าข้อสอบของเรานะครับเป็นข้อสอบที่มีมาตรฐานในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับก็ขอให้ผู้ที่จะเข้ามาสอบในครั้งนี้นะครับได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีในการทำการสอบครับผมสำหรับคำถามต่อไปนะครับถ้ามีการสอบปฏิบัตินะครับจะสอบอย่างไรนะครับ ในส่วนของการสอบปฏิบัตินะครับจะเป็นการสอบในส่วนของวิชาเอกนะครับดังนั้นเนี่ยรูปแบบการสอบปฏิบัติต่างๆนะครับจะขึ้นอยู่กับอาจารย์ประจำสาขาที่จะรับการสอบในครั้งนั้นครับผมมาถึงคำถามต่อไปนะครับสัมภาษณ์นานไหมแล้วก็คำถามในการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรบ้างในส่วนแรกนะครับสัมภาษณ์นานไหมนะครับในส่วนนี้นะครับขึ้นอยู่กับกรรมการผู้สอบเป็นอาจารย์ประจำสาขานั้นๆนะครับก็จะอยู่โดยประมาณนะครับประมาณ15นาทีครับแล้วก็เนื้อหาที่จะถามเนี่ยก็ถามเกี่ยวกับความรู้แล้วก็เนื้อหาในส่วนของวิชานั้นๆที่จะเข้าไปศึกษาต่อครับผมมาถึงคำถามต่อไปนะครับก็คือในช่วงของการสอบนะครับจะให้ผู้ที่มาสอบเนี่ยใส่ชุดอะไรกันก็คือในส่วนของน้องๆม.6 นะครับก็ให้ใส่ชุดนักเรียนนะครับในการสอบครั้งนั้นหรือว่า จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ได้ซิ่วมานะครับก็ให้ได้ใส่ชุดประจำสถาบันของท่านนะครับในการสอบ ครับผมต่อไปจะมาตอบนะครับในรูปแบบของตัวข้อสอบที่หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะครับจะได้สอบครับในวันที่ 23 นะครับรูปแบบข้อสอบนะครับจะมีข้อสอบด้วยกันทั้งหมดนะครับ30 ข้อนะครับโดยให้เวลาทำข้อสอบเป็นเวลา30 นาทีครับ เมื่อสอบในวันที่ 23 เสร็จแล้ว ทางมหาวิทยาลัยจะประกาศผู้ที่ผ่านการสอบคัดเลือกครั้งนี้ แล้วก็จะได้ไปสอบ ในการสอบสัมภาษณ์ต่อในวันที่ 24 นะครับ ในช่วงเย็นของวันที่ 23 โดยการสอบในวันที่ 23 นะครับ จะสอบผ่านระบบ e-testing ของมหาวิทยาลัยครับผม ครับผมคำถามถัดไปครับ คนที่จะสอบหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนี้สอบกี่วันครับ ก็คือคนที่จะสอบในหลักสูตรนี้นะครับ จะสอบทั้งหมด 2 วันนะครับ วันแรกก็คือวันที่ 23 นะครับ จะสอบในส่วนของ 5 วิชาหลัก เป็น 5 วิชาพื้นฐานครับ แล้วก็ สอบในส่วนของวัดแววความเป็นครูนะครับ ส่วนวันที่ 2 นะครับ จะสอบในส่วนของสอบสัมภาษณ์และสอบวิชาเอกครับครับคำถามถัดไปนะครับ เป็น คำถามที่ว่า คนที่สอบหลักสูตรอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ จะสอบวันไหนบ้าง ก็คือสอบแค่วันเดียวนะครับ ก็คือวันที่ 24 จะสอบในส่วนของวิชาเอกและก็สอบสัมภาษณ์
ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนการเข้าระบบ e-testing ของมหาลัยนะครับ โดยจะมี username กับ password นะครับ ในตัวของ username เนี่ยจะให้ใส่เลขประจำตัวผู้เข้าสอบนะครับ ส่วน password เนี่ยจะให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละคนนะครับ ครับผมเมื่อ ใส่ password เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ จะมีด้วยกัน 3 ส่วนก็คือ ส่วนแรกนะครับ จะเป็นข้อตกลงในการสอบ ส่วนที่2นะครับจะเป็นการยืนยันตัวตนในการสอบ ส่วนที่ 3 จะเป็นตัวของแบบทดสอบนะครับ ซึ่งเราจะต้องอ่านและทำความเข้าใจในส่วนของข้อตกลงก่อนนะครับลำดับถัดไปนะครับ เมื่ออ่านข้อตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องมายืนยันตัวตนนะครับ ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ เมื่อยืนยันตัวตนผ่านโปรแกรม Zoom เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้ามาทำแบบทดสอบนะครับ ในส่วนของแบบทดสอบความรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัย ครับในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยนะครับ จะเปิด ระบบนะครับ ให้ผู้ที่สมัครนะครับ ได้ทดลองทำข้อสอบ ฉบับทดลองก่อนนะครับ เพื่อจะได้มีความคุ้นเคย มีความคุ้นชินเกี่ยวกับระบบนะครับ เพื่อจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดในวันจริงนะครับผม Q&A ครั้งนี้นะครับ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับสำหรับผู้ที่เข้าสมัครสอบคนใดนะครับ มีคำถามหรือมีข้อข้องใจในส่วนอื่นนะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ พวกเรานะครับจะได้ทำคลิปใหม่เพื่อตอบคำถามที่ท่านสงสัยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ